สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาฝึก ท่าหมอบกัน หมอบนี้เป็นท่าที่ยากที่สุดนะครับ เพราะว่าจะเป็นท่าที่มัน เกิดการต่อต้านที่สุด สุนัขเขาจะต่อต้านที่สุดนะครับ ถ้าหมอบ ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆหน่อยนี่โอ้โหหมอบกันเหนื่อยเลย ถ้าเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยก็ง่าย เพราะเขาแรงยังไม่เยอะนะครับ ถ้าบางตัวฝึกง่ายก็ง่าย บางตัวฝึกยากก็ยากจริงๆนะครับ ถ้าหมอบ เพราะว่าวิธีการฝึกของผมจะไม่ใช้การลงโทษ เป็นหลักนะครับ เราจะใช้วิธีการฝึกแบบใจเย็นนะครับ เป็นหลัก มา ตะกอนมานี่ก่อน มาเร็ว นั่งลง เดี๋ยวผมจะให้หมอบนะครับ วิธีการหมอบก็คืออย่างนี้เนาะ ตามท่าทาง แต่อันนั้นเอาไว้ตอนสั่ง ตอนที่เขาเป็นแล้ว ทีนี้เราจะมา เอาท่าทางให้เขาหมอบก่อน จะฝึกยังไงให้เขายอมก้มตัวลงไปนะครับนั่งลง ก็คือเริ่มจากท่านั่งนะครับ เริ่มจากท่านั่งมันถึงจะง่ายเนาะ ให้เริ่มจากท่านั่งก่อน ทีนี้ พอให้หมอบเราจะใช้มือซ้ายเนี่ยเอื้อมไปจับขาหน้าซ้าย มือขวาจับขาหน้าขวา แล้วก็ทำให้มันหมอบนะครับ มาดู ตะกอยนั่งลง จะนั่งให้สวย หมอบ แล้วเอาเข่าซ้ายดักไว้นะครับ ไม่ให้เขาลุกนะ ดีมากดีกากอยดีมากดี เก่งมาก รูปชมได้เลยตอนนี้นะครับ ตอนฝึกนะ ดีมาก เก่งมาก พอจะให้นั่งก็จะเปลี่ยนจาก ท่าหมอบเป็นท่านั่งนะครับ นั่ง ดีมากดี เก่งมาก การเปลี่ยนจากท่าหมอบเป็นท่านั่ง ให้ตบข้างขาซ้ายนะครับ แล้วก็ดึงสายจูงขึ้น แล้วก็กดสะโพกไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เขาลุกยืนนะครับ มันก็จะกลายเป็นท่านั่งโดยอัตโนมัติเลยครับเดี๋ยวมาดูกันอีกที ชิดนั่ง ดีมากดี เก่งมาก เดี๋ยวก่อนนั่ง หมอบ ดีมาก เก่งมาก ดีมากดี เก่งมาก ให้เขานั่ง ให้เขาหมอบรอแป๊บนึงก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนท่านะครับ นั่ง ดีมากดี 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 เก่งมาก ดีมากดี ดีมากดี เก่งมากตะกอนเสียงสอง เสียงสามใช้ไปเลยนะครับ เสียงสอง เสียงสามใช้ไปเลย ให้เขาดีใจนะครับ <coughs> มา ถ้าเขาชอบเสียงไหนเราก็ใช้เสียงนั้นนะครับ เสียงเล็กๆ เสียงสูงบางตัวที่มัน alert มากใช้เสียงสูงไม่ได้ครับ เพราะว่ามันกระโดด บางทีกระโดดกัดปาก กระโดดจูบนะครับ เลือดได้เลือดเลยนะครับ ถ้าเสียงสูง ก็เลือกใช้ให้เหมาะกับสุนัขของเรานะครับ บางตัวก็ถ้ามันนิ่งๆ มันเชื่องๆ เราก็ใช้เสียงสูงเยอะๆ ดีมากดี เสียงดังๆไปเลย แต่ถ้า มัน alert เยอะ ดีมากดี แค่นี้ก็พอ เลือกเอานะครับ แล้วแต่สุนัขของท่านจะเป็นยังไง ทีนี้หมอบ มันจะไม่ง่ายอย่างนี้หรอก ตัวที่ยากมันก็ยากมาก เวลาหมอบลงเนี่ยมันจะขืน มันจะฝืนมากนะครับ มาชิด มันก็จะมีวิธีการแก้อีกนะครับ อันนี้หมอบผมจัดท่าอย่างนี้มันก็ลงเนาะมันหมาตัวเล็กนะครับมันยังไม่ดื้อดึงขัดขืน อันนั้นลงนั่งลง ถ้าเป็นตัวที่ขืนเนี่ยพอเราจับลงไปอย่างเงี้ยมันจะไม่ลงมันจะฝืนฝืนฝืนจะลุกตลอดเวลาเราก็เอาเข่าดันลงไปอย่างนี้แหละทิ้งน้ำหนักตัวลงไปนะครับแต่อย่าไปกดมันจนติดพื้นนะครับเดี๋ยวมันเจ็บแล้วต่อไปมันยิ่งจะดื้อนะครับ ต่อไปมันยิ่งจะกลัวเจ็บมันยิ่งจะไม่อยากหมอบเราก็แค่ดักเอาไว้เฉยไม่ให้มันลุกมือก็จับนี้ไว้แล้วก็รีบลูบหัว ลูบหัวมันจะเหมือนเป็นการผ่อนคลายไม่ให้เขา ฝืนเราไม่ให้เขาต้านเรานะครับเหมือนแบบถ้าเรามัวแต่ใช้พลังสู้กันมันก็จะสู้กับเราอยู่นั่นแหละนะครับ ถ้าพวกโตเต็มวัยพวกประมาณ2 ขวบขึ้นไปเนี่ยมันจะ เผลอมันจะกัดเจ้าของด้วยนะครับถ้าเกิดทำกับตัวที่มันดุนะครับ เราต้อง เลือกใช้ให้ถูกนะครับ ทีนี้มันจะมี ท่านี้แล้ว ทำไปตั้งนานมันก็ไม่ได้ผลก็มี ทำแบบนี้แล้วมันก็ต้องให้ทำตลอดมันไม่ยอมลง โดยอัตโนมัติง่ายๆครับเราก็ จะใช้วิธี กระตุกก่อนทีนึง ม็อบอย่างนี้แล้วเราค่อยจัดท่า ม็อบแล้วเราค่อยจัดท่า ทำทุกครั้งมันก็จะจำได้ว่า ถ้ามันไม่หมอบก่อนมันจะโดนกระตุกนะครับแต่ว่าเราไม่กระตุกแรงนะครับ ตัวเบาให้มันรู้ท่าก่อนว่าท่าหมอบมันคือการกระตุกลง แต่ทีเนี้ย บางตัวทำไปจนแบบ2 อาทิตย์แล้วมันยังไม่มีท่าทีว่าจะหมอบมันก็ต้องกระตุกแล้วทีเนี้ย ค่อยกระตุกเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ว่า ของเรามันหมอบไม่หมอบถ้ามันไม่หมอบเราถึงค่อยกระตุกนะครับ วิธีกระตุกก็คือ จับสายจูง เราจับสายจูงแบบนี้เนาะ ปล่อยก่อนกากอยยังไม่เล่นลูก ทีนี้เราก็เวลาจะกระตุกเราก็หย่อนอย่างนี้ หย่อนเงี้ยโน้มตัวลงแล้วก็กระตุกลงนะครับกระตุกลง ตอนที่จะกระตุกก็คือคำสั่งครั้งที่2นะครับครั้งแรกถ้าเราสั่งมันหมอบแล้วมันไม่หมอบครั้งที่2เราถึงจะ ไม่หมอบนะครับเสียงดังๆนะครับ ไม่หมอบแต่อันนี้ผมยังไม่ดังเนาะเพราะหมาผมมันไม่ได้ทำผิด ผมแค่ พูดให้ฟังเฉยๆเดี๋ยวหมาจะตกใจหมาเด็กนะครับเดี๋ยวมันตกใจ <laughs> เนี่ยนะครับอันนี้ผมจับไว้ไม่ให้มันกระตุกจริงเนาะแต่สมมติเนี่ยว่าเป็นคอสุนัขแล้วกัน ผมก็กระตุกไม่ นะครับแล้วก็ จัดม็อบอย่างนี้นะครับ บางตัวมันก็ต้องใช้นะครับถ้ามันดื้อมากนะครับ แต่ว่าในกรณีที่มันไม่ไหวจริงๆเราค่อยทำนะครับ กระตุกแล้วมันก็ยังไม่อยากจะทำอีกก็กระตุกหนักข้อขึ้นไปมันก็ยังไม่ทำให้ใช้เทคนิคเดิมเลยเคลื่อนที่แล้วทำนะครับ มาชิด เคลื่อนที่แล้วสั่งหมอบเลยไม่ต้องนั่งนะครับหมอบ เร็วๆหมอบพร้อมกระตุกเร็วๆมันจะตกใจมันจะฟึบลงไปเองนะครับมันจะฟึบลงไปเอง เดี๋ยวพอหมอบแล้วก็ชมเลยรีบชมรีบลูบรีบจับเลยนี่มันดีนี่มันดีอะไรก็ว่าไปเอาเข่าดันไว้นะครับ ไม่ให้มันลุกเสร็จแล้วเราก็พอจะให้ลุกก็ทำเหมือนที่ผมสอนว่า ตบข้างขาดึงสายจูงขึ้นแล้วก็กดสะโพกไว้ให้มันนั่งนะครับ ก็บอกมันนั่ง โอเคทฤษฎีท่าหมอบก็จบไปนะครับเดี๋ยว ต่อไปก็เหลือท่า คอยแล้วก็เรียกสุนัขมาหานะครับ